เช้ามื้อนี้ก็ต้อนรับทุกคนโดยเมนูบ้านๆอีกแล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วฝนตกติดต่อกันหลายมื้อนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้กอไผ่หลังบ้านของเฮามีหน่อไม้เกิดขึ้นมาสองสามหน่อ ไผ่ตรงนี้จะเป็นไผ่บงหวานนะคะ เกิดตลอดทั้งปี ยิ่งมีความชื้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเกิดหน่อเยอะนะคะ หลังบ้านก็สิมีสามสี่กอนะคะ เวลามันเกิดหลายๆ อีแม่ลาวก็สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ว่ามื้อนี้สาวหล้าคิดอยากกินแกงหน่อไม้นะคะ แกงใส่น้ำยานาง ใส่ผักอีตู่ แล้วก็ใส่ผักขา มื้อนี้ก็สิแกงหม้อน้อยๆ บ่แกงหลายนะคะ แกงหลายมันสิบ่แซ่บ สับหน่อไม้เรียบร้อยแล้วก็สิไปเก็บผักอีตู่นะคะ หรือยอดใบแมงลัก เอาไว้ข้างบ้านได้เก็บกินตลอดทั้งปีเลยค่ะ แกงหน่อไม้นี่ก็สิขาดน้ำยานางบ่ได้นะคะ มาเก็บใบยานาง อีพ่อก็เป็นคนเก็บซอยดึงลงมาค่ะทุกคน เพราะว่ามันขึ้นเครือขึ้นไปเทิงกกบักสีดานะคะ ใบยานางแล้วก็ไปเก็บผักขาค่ะ เอาใส่แกงหน่อไม้นี่บอกเลยว่าหอมห่วยๆ เข้าครัวนะคะ สาวหล้าก็สิทำการปอกหน่อไม้ ปอกก็บ่ค่อยเป็นเนาะค่ะ มีดก็บ่ค่อยเข้า พ่อบ้านก็บ่ฝนให้จักเทื่อ เห็นว่าหน่อน้อยๆนี่ก็สิแกงได้หม้อน้อยนึงนั่นล่ะค่ะทุกคน เอาไปแบ่งให้ตากับยายนำ หน่อไม้นี่แกงยามใดก็แซ่บยามนั้นนะคะ แฮ่งตาโดนๆแกงกินเทื่อนี่บอกเลยว่าแซ่บหลาย ไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็สิฝานเอาหม่องแข็งๆมันทิ้ง เอาแต่หม่องอ่อนๆนะคะ ฝานเสร็จแล้วก็เอาไปใส่หม้อ เราสิบ่เฮ็ดตอนน้อยปานใดนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปสักหนึ่งหยิบมือ เติมน้ำเปล่าลงไปให้พอท่วม แล้วก็เอาหม้อหน่อไม้ของเฮาไปต้มนะคะ ให้มันจืด พอแต่นั้นแล้วในระหว่างที่เฮาต้มหน่อไม้ เฮาก็สิมาคั้นเอาน้ำยานางนะคะ แกงหน่อไม้คันอยากให้มันแซ่บ คั้นน้ำยานางใหม่ๆนะคะ แล้วเอาไปแกง มันสิเฮ็ดให้แกงหน่อไม้ของเฮามีความหอม เสร็จแล้วก็มาตำข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือสาวหล้าสิใช้เป็นข้าวสารเหนียว เอาไปแช่กับน้ำร้อนให้มันนิ่มไวๆ แล้วก็มาตำให้มันละเอียด ข้าวเบือเสร็จแล้วก็มาตำบักพริกนะคะ มื้อนี้สิใช้เป็นบักพริกสด แล้วก็ใส่กระเทียมไปจักหนึ่งกีบ ตำให้พอละเอียด บ่ต้องละเอียดปานใดนะคะ หน่อไม้ที่เฮาต้มเอาไว้ตอนนี้ก็จืดได้ที่แล้ว สาวหล้าสิยินน้ำมันทิ้งนะคะ แล้วก็สิเอาบักพริกที่เฮาตำเอาไว้นี่แหละ เอาไปใส่หม้อ บางคนต้มหน่อไม้เพิ่นสิใส่บักแข้งลงไปหรือว่ามะเขือพวงนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้หน่อไม้ของเฮาจืดไว ใส่บักพริกลงไปในหม้อแล้วก็ใส่พริกลูกโดดนะคะ อย่าลืมบุบตะไคร้ลงไปสักหนึ่งต้น ให้มันมีความหอม ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วยน้ำยานาง เสร็จแล้วนะคะ เอาหม้อของเฮาไปตั้งไฟ ปิดฝาเอาไว้ รอให้หม้อของเฮาเดือด รอให้ทุกอย่างสุกนะคะ หม้อเดือดแล้วน้ำยานางเปลี่ยนสีก็เป็นอันสุกแล้วค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ ซิมรสชาติเบิ่ง น้ำแกงบ่ทันนัวก็เติมผงนัว เติมน้ำปลาหรือว่าน้ำปลาแดกลงไปอีกนะคะ ได้รสชาติที่ต้องการก็ใส่ข้าวเบือที่เฮาตำเอาไว้นะคะ พอแต่ใส่ข้าวเบือแล้วก็คนบ่ให้มันติดกันเนาะ ข้าวเบือเวลาถืกความร้อนเนี่ยมันสิจับกันเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคนเพื่อบ่ให้มันติดก้นหม้อ พอแต่ข้าวเบือของเฮาสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็สิใส่ผักลงไป ก็สิมีผักอีตู่แล้วก็เป็นผักขา ผักขาหรือว่ายอดชะอมนั่นแหละค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้ผักของเราสุกแล้วก็สลดลง แล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ ปิดแก๊สยกลงจากเตาพร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงยามใดแซ่บยามนั้นก็แม่นแกงหน่อไม้นี่แหละค่ะทุกคน มื้อนี้สาวหล้าขอตัวไปกินก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ